คือใครจะมาลงการเมืองหรือจะมาอาสาทำงานการเมืองอะ ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อะไรอะแต่ถ้าได้ขึ้นมา มันจะเหนื่อย เธอจำโพสต์นี้ได้ปะโพสต์เนี้ยโพสต์ที่เห็นอยู่เนี่ย มันคือโพสต์ที่ทางคุณหมอเกศเขาลงไว้นานละ ปี66แล้วมันก็มีประเด็นจนกระทั่ง ธุรกิจบัณฑิตเขาออกมาชี้แจงว่าหมอเกศไม่ได้มาเป็นอาจารย์แล้วก็ไม่ได้มาขอตำแหน่งวิชาการที่นี่ ต่างๆนานา อ่ะเดี๋ยวฉันให้ดู หมอเกศแก้โพสต์ละ บอกว่าขอบคุณ คุณไอซ์แล้วก็ด็อกเตอร์แล้วก็รองอธิการบดีนะคะ แก้โพสต์แล้ว แต่มันไม่ทันละ เข้าใจไหม คุณหมอแก้โพสต์ แต่ว่า คุณหมอก็ตัดสินใจว่า ลบโพสต์ดีกว่า <laughs> ลบไปแล้วนะ อันนี้คือเวอร์ชั่นก่อนลบ ก็คุณหมอแก้ไปฉันก็สงสารคุณหมอนะ คุณหมอเนี่ย เหนื่อยนะ แล้วก็ คุณอิงนะมัมอิงนะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคุณหมอรับไม้มัมอิงนะเรื่องคุณวันคือกริบไปเลย เรื่องคุณวันคือกริบไปเลยเธอ เบาไปเลยอะ เพราะคุณหมอ หนึ่ง ก่อนหน้านี้มัมอิงลงสตอรี่ไง1 วัน 100 เรื่องไง1 วันพันกว่าเรื่อง แต่นี่ค่ะ คุณหมอสร้างเรื่องทุกวัน <laughs> คุณหมอ เลิศอยู่นะ ฉันชอบนะฉันก็อยากให้คุณหมอทำหน้าที่สวนะฉันว่าจะต้องมีช็อตอภิปรายแบบ เลิศๆอยู่นะ